สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับวิธีการตั้งค่าโปรเจกต์นะครับแล้วก็การ สร้างโปรเจกต์นะครับรวมถึงการใช้ Navigation ต่างๆนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราเลือกที่ Logic Pro X ก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปที่ New นะครับการ New Project ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ New Empty Project นะครับซึ่งก็ต้องสร้าง track เองนะครับ แต่ว่าถ้า New From Template เนี่ยก็จะมี template ที่เขาสร้าง track ที่เป็นเสียงต่างๆ มาไว้ให้แล้ว Songwriter ก็คือการแต่งเพลงการเขียนเพลงนะครับ หรือว่า Orchestra ก็จะมีเสียง เครื่องสายต่างๆให้นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Empty Project แล้วกันนะครับ เลือก Choose นะครับ หลังจากเลือกเนี่ยโปรแกรมก็จะถามเกี่ยวกับการสร้าง track นะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้คุยกันในหัวข้อต่อไปนะครับ อันนี้กดเป็น Audio แล้วก็ Create ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ เราควรจะตั้งค่าเป็นอันดับแรกนะครับ ในการที่เราเพิ่ง new project ขึ้นมานะครับ ก็คือไปที่ preference นะครับ general ก็ได้นะครับ ไปที่ audio ตรงนี้นะครับ เลือกที่แท็บ device ตรงนี้นะครับ อย่างแรกที่เราควรจะทำก็คือเราต้องตั้งค่า output กับ input device ที่เราใช้อยู่นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ย ผมเลือกเป็นScarlett 2i2 นะครับ USB นะครับ หลังจากที่เราเลือกตัว Input กับ Output เป็น ยี่ห้อ Sound Card หรือว่า ยี่ห้อ Interface ของเราแล้วเนี่ย ก็ให้กด Apply Change ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีค่าต่อไปนะครับ in out buffer size นะครับ ค่าตรงนี้เนี่ยถ้าเรายิ่งปรับน้อยนะครับ ก็จะทำให้ ตัว CPU ของเราทำงานหนักขึ้นนะครับ แต่ว่าก็แลกมาด้วยอาการที่หายหน่วงนะครับ ซึ่งก็คือเวลาเราอัดไปเนี่ยเสียงอาจจะ delay นะครับ เวลา ที่เราร้องเข้าไปเนี่ยในหูฟังอาจจะตรงนะครับ แต่เวลาที่เครื่องบันทึกเนี่ยอาจจะเหลื่อมไปบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็ปรับดูนะครับ ค่าน้อยก็ไม่เหลื่อมเลยนะครับ ค่ามากก็ อาจจะเหลื่อมบ้าง แต่ว่า CPU เนี่ยประมวลผลช้าลง ซึ่งประมวลผลน้อยลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับเวลาที่เรากำลัง mix นะครับ เวลาที่เราอัดเราก็ปรับไปเล็กๆก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เวลาเรา setting project เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ เลือกที่ Project Setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก General นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าต่างๆในการที่เราจะ ปรับนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือตรง metronome นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ เลือกเสียง metronome เป็นแบบไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น Click while recording นะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่าให้เสียง metronome เนี่ยดังตอนที่เรากำลังอัดนะครับ หรือว่า only during count in ก็คือระหว่างที่กำลังนับถอยหลังห้องก่อนที่จะเริ่มนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับเป็น recording นะครับ เมื่อกี้ตรงที่บอกว่า only during count in เนี่ยนะครับ หมายถึงว่า ช่วงระหว่างที่สมมุติผมอัดห้องที่ 4 ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราสั่งให้มัน count in ตั้งแต่ count in ไป 3 ห้องก็คือเริ่มนับตั้งแต่ห้องที่ 1 นะครับ มันก็จะมี metronome มาตั้งแต่ห้องที่ 1 ถึง 3 นะครับ พอถึงห้องที่ 4 metronome ก็จะหายไปนะครับ และในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นการกำหนดว่าตอน record เนี่ยให้มันถอยกลับไปกี่บาร์นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละก็จะไปสัมพันธ์กับตัว metronome เองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ tuning นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีการตั้งสายที่แตกต่างไปจาก ค่ามาตรฐานนะครับ 440 เฮิรตซ์ตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปนะครับไปที่ Audio ตรงนี้นะครับสำคัญ เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ ให้เราเลือก Sample Rate นะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ย ถ้า interface ใครที่คุณภาพสูงนะครับ ก็จะมีความสามารถในการที่จะทำงานที่ 192K ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมเอาเป็น 44.1 ก็แล้วกันนะครับ หรือว่าใครจะใช้ 48 ก็ได้ตามใจตรงนี้นะครับ ในการตั้งค่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครมี MIDI นะครับ เราต่อ MIDI แล้วก็สามารถมาตั้งค่า Input ได้ เดี๋ยวพูดกันถึงในหัวข้อถัดๆไปนะครับ หลักๆก็จะมีที่เราตั้งค่านะครับ ก็คือ Metronome นะครับ ตั้งเสียงที่เราชอบเลือกตรงนี้นะครับ ด้านล่างเป็นโน้ตอะไรก็แล้วแต่เสียงแบบไหนลองกดฟังดูนะครับ แล้วก็ตรง Record นี้นะครับ กี่บาร์ นะครับ แล้วก็ Audio ตรงนี้นะครับ Sample Rate เท่าไหร่ นะครับ หลังจากที่ เราตั้งค่าโปรเจกต์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่ เราจะมาดูกันก็คือว่าการใช้ปุ่ม Playback and Navigation นะครับ ตรงนี้ก็คือ Playback and Navigation ก็คือปุ่มถอยหลังเดินหน้าตรงนี้แหละครับ ชื่อทางการมันก็คือ Navigation นะครับ ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นเดินหน้าถอยหลังไป ครั้งละ 1 บาร์นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นย้อนกลับไปเริ่มต้นที่ 1 ใหม่นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Play นะครับ กดปุ่มคีย์ลัดโดยการใช้ Space Bar นะครับ ปุ่มต่อไปก็เป็นปุ่มอัดก็ใช้ด้วย ตัว R นะครับ เป็นคีย์ลัดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการตั้งค่า tempo นะครับ ตรง tempo ตรงนี้เนี่ยให้เรามาที่ LED display ตรงนี้นะครับดำๆฟ้าๆตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า BMP tempo ตรงนี้อยู่นะครับ ค่ามาตรฐานเนี่ยจะเป็น 120 นะครับ เราสามารถที่จะตั้ง tempo ของเราเป็นเท่าไหร่ก็ได้ สมมุติผมตั้งที่ 90 แล้วกันนะครับ แล้วก็ key signature นะครับ key signature ตรงนี้เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเพลงหลักของเราเนี่ยเป็นคีย์อะไรนะครับ สมมุติว่าคีย์หลักของผมเป็นเอาเป็น D major แล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์ตรงไหนนะครับ ก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้า VST ของเรานะครับ หรือว่าพวกกลองหรือพวก sample ต่างๆ ที่เราใช้ใน Logic เนี่ยมันเป็น green loop ซึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะพูดถึงในภายหลังนะครับ เป็น loop โดยเฉพาะของ Logic เนี่ย มันก็จะสามารถเล่นในคีย์ของมันเลยนะครับ เช่นสมมุติใน loop ของ Logic เนี่ยให้คีย์ E มานะครับ แล้วเพลงเราเนี่ยเป็นคีย์ D นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเสียงของเราให้เป็นคีย์นั้นโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้อง transpose อะไรเลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็น signature ของเพลงนะครับ สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ สามารถกดที่เลขตัวล่างตัวบนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ4ส่วน8หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้หลักๆก็คือเป็น 4 4 นะครับสำหรับในหัวข้อต่อไปนะครับ Aux Out เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันทางแฟนเพจ Aux Out นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าไปกดติดตามเพจนะครับ มีเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อมูลให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่กดเนี่ยอาจจะพลาดข่าวสารต่างๆได้นะครับ เพราะว่า Facebook มีการเปลี่ยนแปลงในการแสดงข่าวสารนิดหน่อยทำให้หน้าเพจนะครับ อาจจะบอกข่าวไปแล้วไม่ถึงทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ